พระครูสมุห์สนิทวงศ์วุฒิวังโสนะครับผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย กล่าวว่าหลังจากที่ทาง Facebook นะครับได้เปิดตัว Metaverse หรือว่าจักรวาลนฤมิตอย่างเป็นทางการ ทางวัดพระธรรมกายได้มีแนวทางในการนำเสนอสื่อธรรมะในรูปแบบ สาม มิติ ที่ได้ผลิตและเผยแพร่ออกมาแล้วเป็นจำนวนมาก มาปรับปรุงและจัดทำในรูปแบบของโลกธรรมะเสมือนจริงครับ โดยการเผยแพร่นะครับก็มีการเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ meta dot d m c dot t v โดยขอให้พุทธศาสนิกชนนะครับได้มาร่วมกันนะครับในการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยพุทธศาสนิกชนทุกท่านก็สามารถเข้าร่วมสวดมนต์ข้ามปี ผ่านปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับต้อนรับศักราชใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่าน Metaverse นะครับหรือว่าจักรวาลนฤมิตนั่นเอง โดยผู้เข้าร่วมสวดมนต์ผ่าน Metaverse ในปีนี้ครับจะเป็นตัวละครสวมใส่ชุดสีขาวมาร่วมสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ณ พระเจดีย์ที่มีชื่อว่าเมตตาเจดีย์หรือเมตตาเซติยานั่นเองครับ นอกจากนี้ก็สามารถเดินชมนิทรรศการพุทธประวัตินะครับ วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน อีกทั้งนะครับยังมีนิทรรศการที่จัดแสดงกิจกรรมต่างๆของทางวัดพระธรรมกาย เช่นโครงการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร โครงการอุปสมบทพระ พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเป็นต้นนะครับ และในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับเป็นต้นไปก็ขอเชิญชมการจุดโคมประทีป สองพัน ดวง ภายนอกพระเจดีย์ และทางวัดนะครับยังมีสื่อ สาม มิติในรูปแบบของ สามร้อยหกสิบ องศา เช่นโครงการมุทิตาพระเถระ พระมหาเถระนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ด้วย ก็สามารถเข้าไปติดตามรับชม วันก่อนนะครับรณกรได้มีโอกาสลองเข้าไปรับชมแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ meta dot d m c dot t v นั่นเองครับผม